กิจกรรมครบรอบ 4 ปีของเกม ROC นะครับก็ใกล้จะถึงเต็มที่แล้วนะวันที่ 29 ตุลานะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่เคยมาเล่นเกม Ragnarok Classic หรือบางคนอาจจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Edgar มาแล้วอยากจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Bar 4นะครับจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธ พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
อย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปลงทะเบียนนะ วิธีการลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ 4 ปีนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google เลยแล้วพิมพ์ว่า ROC นะครับก็จะเจอตัวนี้มา Ragnarok Classic ครบรอบ 4 ปี ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลย จากนั้นน่ะให้เราเลือกว่าเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเขาก็จะให้เรากรอก ID GN Joy นะครับก็ให้เราเลือก ID ตรงนี้นะครับที่เรามีอย่างผมก็เลือกไปนะครับก็ให้เราทำการเลือก ID นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาเลือกว่าค่าพร้อมจารึกทั้ง 3 อันเลยนะครับอันนี้ที่เห็นจางๆนี่ก็คือผมลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของรางวัลของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆจะได้ตัวจัมป์เลเวล 99 นะครับคลาส 2 ฟรี 1 ตัว 2 นะครับเลือกอาชีพที่เพื่อนๆชอบและอยากจะเล่นนะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ 4 ปีก็ให้เพื่อนๆนะครับศึกษาข้อมูล skill ตัวละครของสวมใส่นะครับแล้วก็สายอาชีพที่เพื่อนๆอยากจะเล่นนะอย่างเช่น Crusader นะครับว่ามันมีสายอะไรบ้างนะก็จะมี Holy Cross Grand Cross Shield Chain และเมื่อเราได้อาชีพที่เราต้องการจะเล่นแล้วนะครับข้อที่3เนี่ยให้เพื่อนๆไปหา Shadow Battle Pass เก็บไว้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันบวกความแรงของ skill นั้นๆแรงมากๆเลยนะวิธีการเพื่อนๆก็สามารถไปดูคลิปนี้ในช่องโคลาคาได้นะครับข้อที่4นะครับให้เพื่อนๆเก็บไอเทมที่คิดว่าน่าจะได้ใช้ในช่วงกิจกรรมครบรอบ 4 ปีก็เช่นโอริอีลูนะครับและก็อุปกรณ์ของสวมใส่นะครับที่เพื่อนๆจะต้องได้ใช้ในการเก็บเลเวลเพราะว่าเริ่มต้นกิจกรรมมาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆต้องเก็บเลเวลกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับข้อที่5นะครับให้เพื่อนๆศึกษา map เก็บเลเวลพื้นฐานนะแต่ส่วนใหญ่นะครับเกม Ragnarok Classic เนี่ยเขาจะมีมอนคูณ 3 ไว้ให้นะครับณช่วงเวลานั้นๆอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะครับว่าช่วงกิจมันไปคูณ map ไหนบ้างนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่ใครที่อยากมาเล่นเกม Ragnarok Classic เนี่ยถ้าเกิดเตรียมพวกนี้ไว้นะครับเพื่อนๆก็จะเล่นได้สนุกมากขึ้นเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะแล้วถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ